เดี๋ยวนี้คนในโลก รวมทั้ง เราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ โดยเฉพาะนักศึกษา นี่ ก็ล้วนแต่ มุ่งหมายจะรู้ เพื่อจะแก้ปัญหา ต่างๆของมนุษย์เราหรือที่เรียกว่าของสังคม จึงได้พูดกันมากเรียนกันมาก จนมองเห็นว่า มหาวิทยาลัยหนึ่งหนึ่งมีความมุ่งหมายที่จะเรียนวิชาอะไร วิชาหนึ่งในสาขาหนึ่ง แต่ก็ไม่พ้นจะถูกแทรกด้วยเรื่องทางการเมืองคือเรื่องปัญหาของสังคมนี่ กลายเป็นของ หวานของอร่อยอร่อยของทุกคนที่มีปัญญามีหัวสมองสำหรับคิดนึก ท่านจึงเห็น นักศึกษาทั้งหญิงทั้งชาย ของทุกมหาวิทยาลัยนี่ หยิบเอาปัญหาสังคมขึ้นมา ศึกษามาวินิจฉัยแล้วก็มาหั่นแหลกกันเลย อยู่ทั่วๆไปก็สังเกตดูดี ว่าโลกมันกำลังเป็นอย่างนี้ ทีนี้เขาก็หวังความถูกต้อง โดยเชื่อว่าถ้าถูกต้องแล้วจะแก้ปัญหาได้ที่มันถูกต้องชนิดที่ต่ำเกินไปไม่รู้ตัวมันก็น่าสงสารมันก็แก้ปัญหาไม่ได้มันก็ทะเลาะกันไม่มีที่สิ้นสุด นั่นขอให้ถือเป็นหลักวิธีหนึ่งก่อนว่าถ้ามันมีการตีกันยุ่งหรือทะเลาะกันแล้วก็ไม่ไม่มีส่วนแห่งความถูกต้อง อย่างน้อยสุดมันก็ไม่ถูกต้องโดยวิธีการที่จะสะสางปัญหาเหล่านั้นแล้ว มันก็ไม่พบคำตอบที่แท้จริงของปัญหาเหล่านั้นได้ นั่นพวกคุณอย่าไปทะเลาะกันอย่าไปวิวาทกันอย่าไป สาดโคลนกันหรืออะไรทำนองนี้ เกี่ยวกับปัญหาทางสังคมทุกชนิดและทุกระดับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปัญหาเกี่ยวกับวัตถุนิยม จิตตนิยม ที่กำลัง ตีกันยุ่ง เพราะถือเอาคนละทาง และในที่สุดก็เห็นได้ว่าค่อยพ่ายแพ้แก่พวกวัตถุนิยม คือไปหลง เอออวย กับพวกวัตถุนิยมเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น จนไม่รู้ เรื่องฝ่ายจิตตนิยม หรือรู้น้อยเกินไป แล้ว แล้วทำไมจะไปรู้ความถูกต้องหรือพอดีระหว่างสิ่งทั้งสองนั่นเล่า ขอให้เข้าใจตอนนี้ ว่าเมื่อไม่รู้ความถูกต้องระหว่างสิ่งทั้งสองมันก็ไม่มีธรรมนิยมเกิดขึ้นมาได้ เราก็ไม่ประสบความสำเร็จในการแก้ปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาที่ยุ่งยากทางสังคม ดูจะยืนยันกันอยู่เสมอว่าจะต้องแก้ปัญหาทางวัตถุก่อนหรือว่าสำคัญกว่า หรือจำเป็นกว่าหรือด่วนกว่า เช่นปัญหาทางศีลธรรม ที่กำลังมีปัญหาว่าอาชญากรรมมันมากเหลือเกินเพราะศีลธรรมมันเสื่อมจะแก้อย่างไร ทีนี้พวกที่นิยมทางวัตถุมันก็บอกอ้าวเรารีบจัดรีบจัดหาให้มันมีกินมีใช้ให้สบายกันเสียหมด ทุกคนแล้วศีลธรรมก็ดีแน่เนี่ยนี่นักวัตถุนิยมเขาก็แก้อย่างนี้ ไอ้เราอยู่ที่วัดก็บอกไม่ได้ไม่ได้อย่างนั้นมันบ้าหนักขึ้นไปอีก มันต้องแก้จิตใจของเขาให้ดีเสียก่อนให้เขามีศีลธรรมเสียก่อนเขาจะแก้ความยากจนของเขาได้ เนี่ยเราแก้ปัญหาสังคมโดยหลักทางฝ่าย มโนนิยม แต่เมื่อเราพูดอย่างนี้หมายความว่าไม่ใช่ว่าปฏิเสธวัตถุนิยมโดยสิ้นเชิง คือให้มันถูกต้อง ในส่วนวัตถุพอดีพอสมควร จะต้องทำให้มากหรือทำก่อนเพื่อจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วก็ต้องแก้ที่จิตใจให้เขามีความ เข้าใจถูกต้องเสียก่อน ขอให้สังเกตดูสักอย่างหนึ่งว่าที่เขายากจนอยู่บัดนี้นะเพราะเขามีจิตใจผิด คือมีจิตใจที่ตั้งไว้ผิดมันขาดความรู้ทางธรรมะ เขาจึงได้จนลงเกิดปัญหาทางวัตถุขึ้นมาอีก ถ้าเขาเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิมีจิตใจดีถูกต้องดีมาแต่ต้นแล้วรับรองได้ว่าจะไม่ประสบความยากจน ความยากจนมาจากการขาดแคลนความรู้ แล้วขาดแคลนธรรมะที่จะบังคับตัวเองให้จริงให้จัง จน ต้องการอะไรก็ทำได้ อย่างนักเรียนนักศึกษาเนี่ย เข้าใจผิด ไปหลงบูชา วัตถุ ความสุขสวยงามสนุกสนาน แค่นี้แล้วไอ้การศึกษานั่นก็ล้มเหลว เห็นไหมแม้แต่วัตถุนิยมนี่ระวังให้ดีมันจะทำลายแม้แต่การศึกษา ถ้าเรามีจิตใจดีถูกต้อง อยู่ในระบบของวัฒนธรรมของศาสนาที่ดีบังคับตัวได้ อำนาจล่อหลอกยั่วยวนของวัตถุไม่ทำอะไรเราได้เราก็เรียนสำเร็จ แม้แต่ปัญหาของนักศึกษาแต่ละคนละคนมันก็ยังเป็นอย่างนี้ มันต้องแก้ไขที่จิตใจถูกต้อง วัตถุหรือร่างกายมันก็จะถูกต้องไปตาม